จริงแล้วเหมือนกันเหรอไม่น่าจะนะ
จริงๆผมว่าไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงวัยผมแล้วกัน ผมจะไม่โกหกว่าผมก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว แต่ว่าผมว่าเด็กๆที่อยากจะ maintenance ตัวเอง ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าจะต้องเริ่มทำแล้วเริ่มทำแล้วครับในยุคใหม่นี้สมัยนี้
ไม่อะดูดูแลตัวเองยังไงบ้างเราอะ
ครับ จริง ๆ ก็นี่เลยครับ L'Oreal Paris ครับ Revitalift Triple Power Serum ครับจริง
อือฮึ
ๆ ไม่ต้องถึงแบบอายุเยอะก็ได้ครับไว้รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ดูแลตัวเองกันเร็วมากๆ
ครับ
และยิ่งแบบว่าบางคนแบบว่ามีพ่อแม่เขาก็มีประสบการณ์อยู่แล้ว เขาจะให้ลูกดูแลตัวเองอย่างดี เด็กเลยหน้าเด็กกว่าเดิมมากๆ เวลาเราไปเจอเด็กนี่คือแบบโอ้โหหน้าดีมากๆเลยครับ
อืม
แต่เราก็ยังเด็กอยู่เหมือนกันนะ
เราเด็กอยู่ครับ
เรา เรามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไหม
เราเราหน้าเด็กอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ L'Oreal Paris Revitalift Triple Power Serum นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขา
เออกัน
มีไอทีนาไลนะครับที่สามารถคล้ายๆเป็น
ใช่ครับ
feel เหมือนประมาณ Botox like นั่นเองนะครับ
โบท็อก ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้หัตถการเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับอย่างที่แม่ชมได้บอกไป แต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้เราก็จะเหมือนกับว่ากึ่งกึ่งไม่ถึงขั้นโบท็อกขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเราตึงเปรี๊ยะ
ใช่ครับ
มากครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีส่วนผสมอีก สาม ตัวเลยนะครับ คือ tripeptide แล้วก็ เอช เอ แล้วก็วิตามินซีครับใช่ครับ
ใช่แล้วครับผมก็จริงๆอย่างที่พี่เกมเมื่อกี้พูดว่าหัตถการเข้าถึงง่าย แต่ตัวนี้เข้าถึงง่ายกว่าครับ
อืม อ่าใช่ถูกต้อง
ลดการเข้าคลินิก
ถูกต้องครับจริงๆก็อาจจะต้องมีการเข้าควบคู่ด้วยแต่ว่าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
รัดครับ
อันนี้ก็คือใช้ได้เลยไม่ต้องรอ
ถูกต้องครับ
ใช้ได้เลยครับไม่ต้องลองครับ
แล้วเคกับไปเป็นกันบ้างช่วงนี้ การทำงานเป็นไงบ้างสองคน
อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นงานแรกๆครับ
ใช่ครับจริงๆช่วงนี้ก็เริ่มเห็นแบบว่าเราเริ่มออกงานด้วยกันบ่อยขึ้นนะครับอันนี้วันนี้ก็เป็นงานที่สามของเดือนนี้แล้ว
ครับ
ติดๆกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ดี
แต่ส่วนใหญ่เราสองคนจะเป็นเอ่อนักแสดงหนุ่มเอ่องานลาดงานหลวงนะครับพบปะเอ่อประชาชนมากกว่าใช่นี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบ
งาน
ที่
อีเวนต์อย่างเป็นอีเวนต์อย่างเป็นทางการ
อีเวนต์กับ อย่างเป็นทางการแรกมากกว่าครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบทำงานด้วยกันมาสักพักแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวอะไรกันอยู่ไหมระหว่างเกรซกับไบ
ปรับตัวเหรอครับผมว่า ไม่ได้มีการปรับตัวอะไรกันมากขนาดนั้นครับเพราะว่าผมว่ามันก็คุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็จะพูดกันออกมาตรงๆเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบ เก็บเล็กเก็บน้อยหรือต้องปรับอะไรขนาดนั้นพอบอกตรงปุ๊บโอเคแล้วก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนก็เลยไม่ได้แบบมีคิดอะไรตรงนั้นครับ
ไบร์ทเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็จริงๆก็ก็ดีครับจริงๆ เออเราก็กำลังบิ้วหุ่นกันอยู่ เพราะว่าจริงๆซีรีส์เราน่าจะเปิดช่วงช่วง
อ๋อไม่ได้ปรับที่นิสัยเนาะเป็นปรับที่หุ่น
ไม่ก็ก็นี่พูดเรื่องเรื่องต่างๆไปแล้วไง
อ่าโอเค so
หมายความว่าจริงๆไม่ใช่มีแค่ไบเกตเกตไบแต่ว่าก็จะมีแบบอย่างฟอร์ดบุ๊กอย่างว่าเออมาร์คพร้อมแล้วก็คนอื่นในเรื่องอีกม่อนอีกอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็
ครับ อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ
น่าจะเตรียมตัวเตรียมฟิตหุ่นเตรียม character ต่างๆ ที่แบบจะมาเล่นในเรื่องของฮงเสนี่ด้วยครับ
ครับ
ทำไมตัว character นี่มันเป็นยังไงหมายถึงตัวละครตัวนี้มันถึงมันต้องแบบว่าเอ้ยต้องเตรียมตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
เออพอดีว่าด้วยด้วยตัวซีรีส์ด้วยตัวในเรื่องนี้จะเป็นแบบย้อนยุคประมาณนึงแล้วก็จะเป็นเรื่องของแบบ
ครับ
เอ่อนักเลงหน่อยต่อยตีสองสี่เก้าเก้านิดนึงอะไรเงี้ยครับจะแบบอาจจะต้องมีการใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามนิดนึงอาจจะต้องใส่แบบให้มันดู firm หมายความว่าเราฟิตหุ่นเพื่อให้แบบเราดู firm กันหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อเรากลัวแพ้เขา
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
เออ
เราไม่มีใครแพ้ใครเราแบบทำตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นแค่นั้นเองครับ
เออ เออแต่ในช่องนี้เขาไม่แข่งเขาแข่งกันน่าดูเลยนะเรื่องหุ่นอะ
ครับ
ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้แข่งกับใครผม
เขาหุ่นดีอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องแข่งกับใคร
ผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่เขามาถึงเขาหุ่นดีเลย
ไม่ ไม่ใช่
แต่แต่พี่พี่เกรซก็ยิงหุ่นดีกว่าไหม
ผมเป็นบางช่วงครับก็จะมีบางช่วงที่ enjoy eating ก็จะแบบออกกำลังกายน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วใช่ครับ
ได้ไปเวิร์กช็อปกันบ้างยังฮะสำหรับผลงาน
ยังเลยนะยังมีเชิงเวิร์กช็อปตอนก่อนถ่าย pilot แค่รอบเดียวครับเหมือนตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของขั้นตอนการเตรียมบทอะไรต่างๆถ้าเกิดบทแบบมันเริ่มเสร็จพร้อมแล้วไปคิดว่าน่าจะมีการเวิร์กช็อป
ครับ
อีกรอบหนึ่งคิดว่านะครับ
อืมครับ
งั้นอย่างนี้พี่พี่ไบร์ทเข้าค่ายมานอกจากเจอพี่เกรทแล้วเจอคนอื่นๆรับน้องอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆเจอหลายๆคนเลยครับแต่ว่าที่แบบเคยออกไป เขาเรียกว่าเคยออกไปพบปะด้วยก็จะมีแบบจุงกับมีเอ่อมาร์ค ใช่ครับก็แบบไป มาร์คนี่ มาร์คภาคินครับรู้จักเพราะว่าอูโน่อูโน่เหล่าทองเขาแบบพาไปเจอตอนไอบาร์พอดีอะไรเงี้ยครับแล้วจุงก็แบบว่าจุงอัธยาอัธยาศัยดีครับก็ชวนพูดคุยต่างๆก็แบบเออก็เลยสนิทประมาณนึงแต่ก็ไม่กล้าพูดว่าสนิท <laughs> เท่าไหร่
สนิทสนิทแล้วสนิทแล้วเพราะปกติจุงเขาน่าจะไม่ค่อยแบบออกไปพบปะใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับวันนี้ก็ออกไป
แม่จุงเขาจุงเขาบอกไปว่า อย่านัดล่วงหน้าพี่ถ้าถ้าว่างหรือมีอะไรให้บอกเลยเดี๋ยวถ้าเกิดจุงว่างเดี๋ยวจุงไปตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ก็ว่า มานัดจูงเดี๋ยวนั้นเลยแล้วมันก็
มาตอนนั้นเลย
ไบค์เขาก็นัดผมตอนนั้นเหมือนกันผมแบบไบค์พี่ไม่ได้จริงๆมันไวเกินไป
ไม่ใช่ไปไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยไป ไปไม่ได้นัดพี่ตอนนั้นเลยแต่ว่าหมายความว่า
แกติดจูงมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่เกเขาก็คิวคิวยุ่งด้วยบางทีนัดก็ไม่ค่อยว่าง
เขาไม่มีอะไร ไม่ปกติ ผมไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นหรอกผมติดซ้อมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับนัด train กับเพื่อนแบบฟิตเนสอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยอาจจะไม่ได้เจอกัน
เราชอบมีแบบปุบปับปุบปับแล้วนัดเลยเหรอ
ไม่ครับผมจริงๆผมก็มีอย่างกับจุงบางทีก็ก็คุยกันก่อนหรือว่ากับพี่เกดก็มีคุยกันก่อนแต่พี่เกดก็จะแบบมีว่างบ้างไม่ว่างบ้างไปต่างจังหวัดบ้างหรือแบบมีซ้อม train อยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเวลามันแบบอาจจะไม่ match กันอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองครับใช่
เราสองคนเข้าฟิตเนสด้วยกันบ้างไหมคะ
ผมไม่ได้เข้าด้วยกันเขาเข้าอยู่แถวบ้านเขาผมก็เข้าแถวบ้านผม
คุณไปไอซ์บาร์มาด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ ไปไอซ์บาร์ไปด้วยกันครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยู่แบบชวนกันไป คิวคิวลงตัว
ก็
คือจริงๆอะไปอะไอบัส
เหรอ
อืม
บ่อยอยู่แล้วแบบไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่เกดเขาก็เคยไปเงี้ยก็เลยบอกว่า
ครับ
วันนั้นมันจะเป็นวันที่เราต้องเข้าตึกพอดีเข้าช่องพอดีแล้วสถานที่อะมันอยู่ใกล้ๆประมาณนึงอะไรเงี้ยบอกว่าเออพี่เราก่อนไปอะ
ครับ อืม
คือตอนที่นัดอะมันมันเย็นไงผมก็ที่จะไปทำธุระในตึกอะมันเย็นก็เลยบอกว่าเออพี่เราไปแบบไปไอบัสแล้วไปกินข้าวกันก่อนเข้าตึกไหมอะไรเงี้ยจะได้แบบว่ามีเรื่องพูดคุยกันด้วยนู่นนี่นั่นเงี้ยมีกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ก็เลยไปใช่ครับ
ครับ
ตะลงแล้วก็แตกแตนอยู่นะเพราะเป็นการรวมตัวของกลุ่มร่างทอง
ยังไม่ทองยังไม่ทองยังร่างไม่ทองครับยังมียังมีได้ดีกว่านี้ครับยังมีดีกว่านี้ได้
รอรอดูเลยครับผมผม
อ๋องั้นรอดูเลย
รอดูในของเสร็จได้เลยผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
เออดูดูขนาดไหน
อุ้ยรอดูเลยผมบอกเลยผมผมตั้งใจละ
เอาเป็นว่าผม ผมบอกว่าผมร่างทองแล้วละกันเพราะว่าผมเอาแค่นั้นพอแต่ว่ารอดูของพี่เกนะพี่เกเขาพูดเลยว่าต้องแบบรอดูให้มากกว่านี้รอดูเลย
ครับ
ก็คือเราเราตั้งใจ
พูดแล้วนะ
พูดละ
จะแบบว่าให้มันเป็นร่างทองที่แบบสมบูรณ์แบบ
ผมอยากจะลองทำดูอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าเคยทำได้เมื่อประมาณแบบสี่ห้าปีที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบสามารถทำให้มัน firm ได้มากขนาดนั้นแล้วก็เลยแบบอ่ะลองอีกสักครั้งแล้วกันตั้งใจดูอีกสักครั้งอะไรเงี้ยครับ
เพื่อซีรีส์หรือเพื่อตัวเองเลย
ผมว่าผมเพื่อตัวเองก่อน ผมอยากให้ตัวเองสุขภาพดีก่อนครับ แล้วก็ซีรีส์ก็เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำให้แบบเราเข้าถึงบทบาท แล้วก็ทางภาพมันออกมาสวยงามมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไว้รอดูเลยนะร่างทรง
รอดูเลยครับรอดูรอสแกนว่าเป็นยังไง
พูดสแกนเลยเหรอ
สแกน
เอาตอนนี้ให้กี่คะแนนก่อนตอนนี้กี่คะแนน
ตอนนี้ก็สิบแล้วนะจริงๆแล้วตอนนี้ช่วงนี้เขาก็ฟิตอยู่นะ
ครูคุณครูปล่อยเกรดนะครับ ครูปล่อยเกรดสุดๆไปเลย
เต็ม เต็มร้อยรอเล่นรอเล่น
อ่า
ไม่จริงๆเขาก็ฟิตช่วงนี้เขาฟิตอยู่เพราะว่าเขาจะไป
แย่นะอย่างเงี้ย ครับ
Hyrox ด้วยก็ยิ่งฟิตกว่าเดิมเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้ครับ
เดี๋ยวรอร่างทองของสองคนงาน
ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
พี่เฟสไปก่อนพี่นะก็มีนะพี่เฟสครับ บอกครับขอบคุณครับ